ค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้าจ๋า เซตนี้เป็นเซตมีดทำครัวนะคะ พกพาเดินป่าไว้ทำกับข้าวได้นะคะ ฟันไม้เล็กได้ค่ะลูกค้า ค่ะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบและเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ เหล็ก เอส ยู พี เก้า คือเหล็กที่ใช้ทำแหนบรถค่ะลูกค้า ค่ะ ขนาดกำลังเหมาะมือเลยนะคะ เล่มที่หนึ่งเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะคะ ความยาวของใบมีด สิบจุดสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา ห้า มิลนะคะ ตัวด้ามไม้พยุงลายสวย ความยาว ห้าจุดสาม นิ้ว ค่ะ เล่มที่หนึ่งราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะ เล่มที่สองนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบ ความยาวของใบมีด สิบจุดสาม นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงความยาว ห้าจุดสาม นิ้ว ค่ะ เล่มที่สองก็ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะ เล่มที่สามนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะคะ ความยาวของใบมีด สิบจุดห้า นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะคะ สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงลายสวยความยาว ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ ค่ะ เล่มที่สามราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะ เล่มที่สี่นะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะคะ ลูกค้า ความยาวของใบมีด สิบเอ็ดจุดสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา หก มิลนะคะ ตัวด้ามเป็นด้ามไม้พยุงลายสวยนะคะ ความยาว ห้าจุดสาม นิ้ว ค่ะ เล่มที่สี่ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะ เล่มที่ห้านะคะ เป็นมีดแล่ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ลูกค้า เล่มที่ห้า ความยาวของใบมีด สิบจุดสอง นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงลายสวย ความยาว ห้าจุดสาม นิ้ว ค่ะ เล่มที่ห้าราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะ เล่มที่หกเป็นมีดแล่เหมือนกันนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า ค่ะ ความยาวของใบมีด สิบจุดสี่ นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้ามไม้พยุงลายสวย ความยาว ห้าจุดสี่ นิ้ว ค่ะ เล่มที่หกราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะ เล่มที่เจ็ดนะคะ เล่มที่เจ็ดก็เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ลูกค้า ความยาวของใบมีด สิบจุดสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงลายสวย ความยาว ห้าจุดสอง นิ้วค่ะลูกค้า ค่ะ เล่มที่เจ็ดราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะ เล่มที่แปดนะคะ ความยาวของใบมีด สิบจุดสี่ นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงลายสวย ความยาว ห้าจุดสอง นิ้วนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ เล่มที่แปดราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง มีบริการเก็บเงินปลายทาง บวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาททุกเล่มนะคะ สินค้าร้านเรามีประกันใบมีด ยี่สิบ วัน รับประกันใบมีดหนึ่งครั้งเท่านั้น สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยค่ะ